ถ้าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไม่ทำงานให้เราไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ ไฟเข้ามาตั้งแต่ปลั๊กเลยนะครับ เราเช็คตั้งแต่ปลั๊กเสียบปลั๊กเนี่ยนะครับ เราเช็คสายไฟเนี่ยเอามิเตอร์วัดนะครับว่าไฟมันเข้ามาไหมนะครับ ถ้ามันไม่เข้ามานะครับ เราก็ต้องไปเช็คอีกว่าเต้ารับหรือว่าจุดที่เราเสียบเนี่ยมันมีปัญหาไหมนะครับ เราต้องไล่ย้อนไปนะครับ ตู้เย็นเนี่ยมันมีข้อดีก็คือ ปลั๊กเสียไม่เสียเนี่ยมันดูจากหลอดไฟก็ได้นะครับ หลอดไฟเวลาเราเปิดประตูปุ๊บถ้าหลอดติดแสดงว่าปลั๊กยังใช้งานได้ ทีนี้ถ้ามันไม่เย็นเนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกว่าคอมเพรสเซอร์นะครับว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานไหม ทำยังไงตู้เย็น มีอุณหภูมิไหมนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตู้เย็นมันจะต้องมีอุณหภูมินะครับ เวลามันทำงานคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยด้านข้างตู้เย็นอ่ะมันต้องมีข้างใดข้างหนึ่ง มันต้องร้อนนะครับ ต้องมีอุณหภูมิแบบว่าพอแตะพอรู้แหละว่ามันร้อนนั่นแหละ คือการทำงานของ ตู้เย็นที่มันเป็นปกตินะครับ ถ้ามันไม่ปกติล่ะก็อย่างตู้เนี้ย มันไม่ปกติก็คือคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงาน อันนี้คือทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยเป็นอาการที่ซ่อมยากนะครับ คลิปนี้ทำไมถึงต้องเอามาเล่านะครับ เพราะว่าตู้นี้ ซ่อมแล้วซ่อมอีก เพราะอะไรนะครับ ปัญหาก็คือ คอมทำงานเสร็จ ปุ๊บ2 วันผ่านไปไม่ทำงานอีกแล้วไม่เย็นอีก ก็ไล่เช็คไฟทุกอย่างตอนเรามาเช็คนะ มันจะปกติทุกอย่างนะครับ มันจะปกติทุกอย่างเลย ผมก็ไล่เช็คเซนเซอร์บ้าง เช็คเทอร์โมสตัตบ้าง นะครับ ไล่เช็ค bimetal ไล่เช็ค ทุกอย่างนะครับ จนแบบ วันเนี้ย มันไม่ทำงาน ก็คือเรามาเห็นแล้วแหละว่าไฟ มันเข้าไปในระบบ แต่ว่า มันไม่ออกมา เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเทอร์โมสตัตแบบรุ่นธรรมดานี่เล่าให้ฟังก่อนนะครับ เล่าให้ฟังก่อน มันเป็นเทอร์โมสตัตแบบหมุนหมุนธรรมดา เราก็ไล่เช็คไฟลงมา เช็คลงมา เช็คลงมา มันก็มาหยุดอยู่ที่ตัวเนี้ย มันไม่ออก เข้าแล้วไม่ออกนะครับ ก็สันนิษฐานว่าตอนแรกว่ามันคิดว่ามันเสียนะ แต่พอมาเปิดดูโอ้โหมันไม่ใช่นะครับ มันจะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง อาการมันจะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนี่แหละ คือสิ่งที่ช่างจะซ่อมยากที่สุดนะครับ สรุปก็คือตัวนี้มดเข้านะครับ แล้วก็ เราแกะออกแล้วก็เคาะนะครับเคาะมดออกทำความสะอาดหน้า contact นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า timer นะครับ ตัวนี้เป็น timer ของตู้เย็นนะครับ ถ้าใคร คิดว่ามันเก่ามากแล้วก็มีงบประมาณมีเวลาก็สั่งอะไหล่ซ่อมเปลี่ยนได้ธรรมดา แต่ถ้าเป็น timer อิเล็กทรอนิกส์เราจะเช็คอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนหรือว่าซ่อมหรือว่าส่งร้านซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้พอมันพอจะเช็คขัดขัดถูๆได้ เราก็ ซ่อมก็ ทำตาม step หน้างานนี่แหละนะครับเขาบอกว่า จะร้อยพันประสบการณ์แค่ไหนนะครับ คำว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างนี่แหละ มันจะยากเสมอสำหรับช่างนะครับ ก็ฝากคลิปเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ งานช่างสไตล์